สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คอร์สติวรายวิชา สองสามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ชีววิทยาทั่วไปหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ part ที่สองของคอร์สนี้แล้วนะครับ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นคอร์สที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ การรีวิวเนื้อหานะครับ ที่เราเรียนมานะฮะ ถึงยังไงก็ตามแต่นะครับ ก็ขอเนาะให้พวกเรานะครับไป เอ่อ ทบทวนบทเรียนนะครับ ในสไลด์ของอาจารย์นะครับ หนังสือหรือเอกสารของอาจารย์ร่วมด้วยนะครับ ในคอร์สนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดนะครับ ได้อย่างถี่ถ้วนได้นะครับ ด้วยข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ จึงขออนุญาตเนาะ จึงขออนุญาตพวกเรานะครับในการรีวิวนะครับ keyword สำคัญสำคัญนะครับ เอ่อ หรือว่ารีวิวเนื้อหาให้เรานะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการเตรียมตัวสอบนั่นเองนะครับ สำหรับใน part นี้นะครับ เราก็จะเป็น เอ่อ เราจะพูดถึงนะครับในส่วนของโมเลกุลนะครับ แล้วก็สารชีวโมเลกุลต่างๆนะครับ เริ่มแรกเนี่ยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับ เอ่อ การทดลองหนึ่งก่อนนะครับ เป็นการทดลองของมิลเลอร์กับการทดลองของอูเล่นะครับ การทดลองนี้เนี่ยมันมีความสำคัญหรือมันเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย เอ่อ การทดลองของมิลเลอร์อูเล่นะครับ จะเป็นการทดลองที่เขาอยากจะทราบว่า เอ่อ โลกในสมัยก่อนนะครับ ในสมัยที่ว่าโลกเนี่ยกำเนิด เพิ่งกำเนิดขึ้นมาครับ มันยังไม่ได้มีพวกของสารชีวโมเลกุลเนาะ ยังไม่ได้มีสารชีวโมเลกุลนะครับ ก็อาจจะมีพวกแก๊สมีเทน แอมโมเนียนะครับ ไฮโดรเจนนะครับ หรือไอน้ำอะครับ มันเป็นโมเลกุลต่างๆที่อยู่ในรูปแก๊สนะครับ เอ่อ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็น เอ่อ รูปแก๊สนะครับที่ เอ่อ ได้จากการระเบิดของภูเขาไฟนะครับ ก็จะมีไอโมเลกุลเหล่านี้เนี่ยนะครับ อยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกนะครับ ในสมัยที่ว่ากำเนิดโลกมาใหม่ๆเนาะ ซึ่ง เขาก็สงสัยว่า เอ๊ะ ไอ้พวกสารทั้งหมดทั้งมวลที่ ที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ มันมีความสามารถในการเกิดเป็นสารชีวโมเลกุลขึ้นมาได้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็เป็นจุดกำเนิดทำให้ เอ่อ เป็น เป็นจุดเริ่มต้นนะครับในการเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมาในปัจจุบันได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ เขาก็ได้ทำการจำลองนะครับ เอ่อ สภาพนะครับบรรยากาศของโลกนะครับในสมัยนั้นนะ อ่า เขาทำการจำลองนะครับ ใส่ว่า อ่ะ ในชุดทดลองของเขานะครับ มีพวกของแก๊สมีเทนใช่ไหม อ่า มีแก๊สมีเทนนะครับ มีพวกแอมโมเนียนะครับ มีไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็มีไอน้ำนะครับ เอ่อ จากการเดือดนะครับ ซึ่ง เอ่อ เขาเหมือนกับเชื่อว่าเป็นไอน้ำที่ได้จากทะเลพวกนี้นะครับ ที่ ที่ เอ่อ เดือดขึ้นมา อ่า กลายมาเป็นตัวของไอน้ำนะครับ เป็นการจำลองเนาะ สภาพ เอ่อ ชั้นบรรยากาศนะครับ ในโลกสมัยนั้นนะครับ ว่า อ่ะ มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็บอกว่า อ่า มันมีตัวของฟ้าผ่านะครับ มีฟ้าผ่าเนาะ ใน ในสมัยนั้นเนี่ยก็มีฟ้าผ่านะครับ เป็นแหล่งพลังงานนะครับ เป็นแหล่งพลังงานในการเกิดปฏิกิริยานะฮะ เขาก็ทำการทดลองเนาะ เนี่ย ทำการทดลองนะครับ ภายใน เอ่อ ชุดทดลองของเขาแบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่า ก็มี อ่า เนี่ย สารที่เขาสงสัยว่าเป็นองค์ประกอบนะครับ ที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกสมัยนั้นนะครับ แล้วก็ให้อิเล็กโทรดเนี่ยนะครับ ก็คือแทนฟ้าผ่านะครับ ที่เป็นแหล่งพลังงานนะครับ เข้าไปใน ชั้นบรรยากาศที่เขาทำการจำลองขึ้นมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาพบว่าสามารถเกิดพวก simple นะครับเอ่อไบโอโมเลกุลนะครับเป็นสารชีวโมเลกุลพื้นฐานเนี่ยนะครับขึ้นมาได้ ซึ่งสารชีวโมเลกุลพื้นฐานที่เกิดขึ้นมานะครับก็เป็นพวกของกรดอะมิโนนะครับกรดอินทรีย์หรือยูเรียพวกนี้ครับที่มันเกิดขึ้นมาได้นั่นเองเป็นสารชีวโมเลกุลพื้นฐานเนาะที่เขาได้จากการทดลองจากการจำลองรูปแบบของบรรยากาศนะครับของโลกในสมัยก่อนนะครับที่เพิ่งกำเนิดโลกขึ้นมา แล้ว <coughs> เขาก็เชื่อว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ สารอินทรีย์เหล่านี้เนี่ยนะฮะสามารถเอ่อเกิดการรวมตัวกันนะครับให้กลายเป็นโมเลกุลเนาะที่ซับซ้อนขึ้นมาได้นะครับพัฒนาต่อเรื่อยไปนะครับให้กลายเป็นเซลล์แล้วก็ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับค่อยๆวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็เป็นการทดลองนะฮะของมิลเลอร์กับอูเล่ที่เขาคิดว่าอ่ะสภาพบรรยากาศของโลกในสมัยก่อนเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้อ่าเป็นจุดกำเนิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมานั่นเองแล้วก็วิวัฒนาการนะครับไปเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงนะครับในส่วนของ Organic Compound นะครับ Organic Compound นะครับหรือว่าสารประกอบอินทรีย์นะครับใน Organic Compound หรือสารประกอบอินทรีย์ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักๆเนี่ยอยู่สี่ตัว เราสามารถนะครับจำง่ายๆว่ามันคือชอนก็ได้ครับ C H O N ชอนนะครับองค์ประกอบหลักเนี่ยมีทั้งหมดสี่ตัวคือมีคาร์บอนนะครับมีไฮโดรเจนมีออกซิเจนแล้วก็มีไนโตรเจนนะครับที่เป็นองค์ประกอบหลักๆเนี่ยฮะเขาบอกว่าไอตัวของคาร์บอนเนี่ยนะครับ มันมีความสามารถนะครับในการต่อพันธะได้สี่พันธะนะฮะเป็นผลมาจากที่ว่าคาร์บอนเนี่ยมันมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยนะครับเพียงแค่สี่ตัวใช่ไหมครับยังขาดอิเล็กตรอนอีกสี่ตัวนะครับที่จะมาทำให้มันเนี่ยนะครับตัวของคาร์บอนเนาะมีความเสถียรมีความ stable ก็คือครบแปดใช่ไหมอิเล็กตรอนวงนอกสุดครบแปดนะครับจึงทำให้คาร์บอนนะฮะสามารถที่จะต่อพันธะนะครับสามารถที่ต่อพันธะได้สี่พันธะนะครับเนาะเพราะว่ามันขาดอิเล็กตรอนอีกสี่ตัวใช่ไหมขาดอีกสี่ตัวนะครับที่จะทำให้มันเนี่ยครบแปดนะครับอิเล็กตรอนอิเล็กตรอนวงนอกเนี่ยครบแปดนะฮะจะทำให้เอ่อพอมันครบแปดแล้วปั๊บเนี่ยมันก็ครบกฎ octet ใช่ไหมมีความ stable มีความเสถียร เพราะฉะนั้นนะคะคาร์บอนเนี่ยนะครับจึงต่อนะครับกับอะตอมอื่นๆเนี่ยได้หลากหลายนะครับต่อกับอะตอมอื่นๆเนาะต่อกับอะตอมอื่นๆได้หลากหลายหรือแม้กระทั่งคาร์บอนเนี่ยนะครับอาจจะต่อกันเองก็ได้นะครับเป็นสายยาวๆที่เรียกว่า carbon skeleton นะครับซึ่ง ความสามารถนะครับในการเกิด carbon skeleton เอยนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการต่อกับโมเลกุลอื่นๆเอยเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์นะฮะต่อสารชีวโมเลกุลคือก็สามารถทำให้เกิดเป็นสารชีวโมเลกุลที่มีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปเอ่อเกิดเป็นสารชีวโมเลกุลที่มีความหลากหลายทางด้านประเภทนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลให้สารชีวโมเลกุลมีความหลากหลายทางด้านฟังก์ชันโครงสร้างแล้วก็หน้าที่ต่างๆมากมายขึ้นไปด้วยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ดีนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งสารประกอบนะครับที่ที่เราน่าจะได้ เอ่อได้ยินกันมาบ้างนะครับก็คือไฮโดรคาร์บอนนะครับไฮโดรคาร์บอนเนี่ยนะฮะจะเป็นสารที่ประกอบไปด้วยคาร์บอนกับไฮโดรเจนแค่นี้นะครับอยู่ในตัวของไฮโดรคาร์บอนนะฮะเราเรียกสารตัวนี้ว่าเป็นไฮโดรคาร์บอนนั่นเองนะครับ จากภาพข้างล่างตัวนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีอิเล็กตรอนนะครับอยู่วงนอกเนาะที่เป็นวาเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากับสี่เนาะมีวาเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากับ สี่จุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ นะครับแล้วก็ขาดอีกสี่ตัวเนาะคาร์บอนเนี่ยจะขาดอีกสี่ตัวนะครับคาร์บอนจะขาดอิเล็กตรอนอีกสี่ตัวที่จะทำให้เอ่ออิเล็กตรอนวงนอกเนี่ยครบแปดนะครับครบ octet แล้วก็มีความ stable นั่นเองซึ่งคาร์บอนนะฮะก็ต่อกับธาตุตัวอื่นก็ได้นะครับหรือต่อกับ ตัวคาร์บอนเองก็ได้นะครับถ้าหากว่ามีคาร์บอนกับไฮโดรเจน pure ๆนะครับเราก็เรียกมันว่าเป็นไฮโดรคาร์บอนสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวของคาร์บอนนะครับอย่างที่ว่าไปเนี่ยมันก็จะมี ความหลากหลายนะครับในเรื่องของความยาวเนาะอ่าอาจจะเป็นสายคาร์บอนสั้นๆก็ได้นะครับเป็นคาร์บอน skeleton สั้นๆก็ได้นะครับหรือจะเป็นคาร์บอน skeleton ที่มีความยาวก็ได้นะครับมีความหลากหลายทางด้านความยาวนะครับแล้วยังสามารถเกิดกิ่งก้านได้ด้วยเนาะเอ่อเกิดการแตกกิ่งแตกก้านไปได้ด้วยนะครับสามารถเกิด double bond ใช่ไหมอ่าเกิด double bond ได้หลายตำแหน่งนะครับ สามารถเกิดเป็นวงได้ด้วยนะฮะตรงนี้แหละครับมันจึงเป็นประโยชน์นะฮะที่ดีนะฮะสำหรับสารชีวโมเลกุลเนาะทำให้เกิดเป็นสารชีวโมเลกุลที่มีความหลากหลายออกไปนะครับมีโครงสร้างที่หลากหลายแล้วก็ทำให้มันมีฟังก์ชันมีหน้าที่ที่หลากหลายออกไปนะครับมีความ complex มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้กับสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนเนี่ยเออสามารถเอาไปเลือกใช้สอยได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองคือพูดง่ายๆคือมันเป็นประโยชน์ที่ดีนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยอ่ะเรามาดูส่วนของโมเลกุลกันบ้างนะครับ ในส่วนของโมเลกุลเนี่ยนะฮะคุณสมบัติของโมเลกุลนะครับเราก็จะเริ่มจากอะตอมเนาะมันก็ต้องมีตัวของอะตอมเนาะเป็นองค์ประกอบก่อนเป็นพวกของคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนหรือว่าไนโตรเจนที่เราพูดพูดกันไปนะครับแล้วก็มีในส่วนของ bond bond ก็คือส่วนของพันธะนะฮะเวลาที่เอ่ออะตอมใช่ไหมเช่นคาร์บอนเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการต่อพันธะใช่ไหมเพื่อเอาอิเล็กตรอนมาเชื่อมให้กับตัวมันเองเพื่อสร้างเป็นเอ่อ octet ใช่ป่ะทำให้อิเล็กตรอนวงนอกสุดครบแปดทำให้มันมีความเสถียรมีความ stable นะฮะก็เกิดเป็น bond เกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็น covalent bond ionic bond นะครับหรือว่าเป็นพวกของ hydrogen bond นะครับที่เป็นเอ่อ weak interaction ก็ได้นะครับก็มีความหลากหลายกันออกไปนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญคือ functional group นะครับ functional group หรือกลุ่มของอะตอมนะครับตัวนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากๆที่ว่า เอ่อมันจะคอยทำให้สารชีวโมเลกุลของเราอะครับมันมีความหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นความหลากหลายทางด้านหน้าที่ฟังก์ชันต่างๆนะฮะก็เป็นเอ่อทำให้เกิดประโยชน์เนาะทำให้เกิดเป็นประโยชน์ของเอ่อสารนั้นๆขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่ง ถ้าเราดูในภาพนี้เนี่ยนะฮะเราจะพบว่า มันจะมีโครงสร้างสีเหลืองๆใช่ไหมครับโครงสร้างสีเหลืองๆเนาะโครงสร้างสีเหลืองๆเนี่ยจะพบว่าเออมันก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันเลยเนาะแต่แต่แต่ที่เขาไฮไลท์เป็นสีฟ้าไว้อะครับนี่แหละ จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกัน ส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเราก็เรียกว่าเป็นพวกของ functional group หรือเรียกว่าเป็นหมู่ต่อเนาะ เป็นหมู่ต่อ เป็นหมู่ที่มาต่อกับโครงสร้างของสารทางชีวโมเลกุลอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง <coughs> พอมันมีพวกของ functional group นะครับ หรือว่าหมู่ต่อเนี่ยเข้ามาต่อใช่ไหม จากเดิมนะครับที่โครงสร้างหลักๆเนี่ยเออมันก็เหมือนกันใช่ไหมพอมันเหมือนกันมันก็น่าจะทำหน้าที่หรืออะไรคล้ายๆกันเนาะแต่พอมีหมู่ต่อที่แตกต่างกันเนี่ยฮะมันก็ทำให้การออกฤทธิ์นะครับเอ่อการทำงานเนาะระบบการทำงานการออกฤทธิ์นะครับหรือว่าลักษณะโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเกิดการแตกต่างไปได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีโครงสร้างหลักที่คล้ายคลึงกันแต่พอมี functional group หรือหมู่ต่อที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็ทำให้การทำงานเนี่ยแตกต่างกันไปได้ไปได้อย่างสิ้นเชิงเลยนั่นเองนะครับ นี้นะครับก็จะเป็นตารางนะครับเอ่อสรุปนะฮะในเรื่องของเอ่อ functional group นะครับที่สำคัญสำคัญให้เราเนาะเออก็ลองไปไล่ๆดูก็ได้นะครับว่าเอ่อหมู่ฟังก์ชันที่มีความสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ หมู่หนึ่งที่เราจะได้พูดถึงกันวันนี้แน่ๆนะครับก็คือเนี่ยตัวของคาร์โบอ่า carbonyl group carbonyl group นะครับ C double bond O เนาะที่จะแบ่งออกเป็นพวกคีโตนแล้วก็เป็นพวกของอัลดีไฮด์นะฮะความแตกต่างระหว่างคีโตนกับอัลดีไฮด์นะครับก็คือเป็น carbonyl group ใช่ไหมถ้า carbonyl group อยู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็นพวกของเอ่อ พวกของอัลดีไฮด์นะครับเราเรียกเป็นพวกนี้ว่าเป็นเป็นพวกของ เอ้ยโทษครับ ในในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมีการพูดถึงในหมู่ของ carbonyl group เนาะอืมเป็นเป็นหลักๆเลยแหละครับในสารชีวโมเลกุลที่เป็นพวกของคาร์โบไฮเดรตเนาะซึ่งในส่วนของคาร์โบเอ่อ carbonyl group นะครับหรือ C double bond O เนี่ยนะครับมันก็จะมีเอ่อชื่อเรียกนะครับใช่ไหมอ่ามีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปอีกนะครับว่าอ่าเป็น carbonyl carbonyl group นะครับที่เป็นพวกคีโตนหรือเป็นพวกของอัลดีไฮด์นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ดูในส่วนของบทคาร์โบไฮเดรตหรือพวกน้ำตาลต่อไปนะครับนี่พวก carbonyl group เดี๋ยวเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็รวมถึงพวกของ โอ เอช นะครับพวก hydroxyl group ด้วยนะฮะ ส่วนหมู่อื่นๆนะฮะเราก็ลองไปทบทวนกันดูนะครับว่ามีลักษณะหน้าตานะครับฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามายังส่วนของมาโครโมเลกุลกันนะครับมาโครโมเลกุลก็คือเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่เนาะคำว่ามาโครคือขนาดใหญ่มันจะมีปฏิกิริยานะครับที่สำคัญสำคัญเนี่ยอยู่สองตัวคือ condensation กับ hydrolysis condensation เนี่ยนะครับ เราเรียกมันว่าเป็นกระบวนการสังเคราะห์เนาะเป็นกระบวนการสังเคราะห์โพลิเมอร์นะครับเป็นเอ่อ synthesis polymer นะครับเอ่อกระบวนการสังเคราะห์ตัวนี้เนี่ยนะฮะพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการทำให้โมเลกุลเล็กๆของเราอะครับยาวขึ้นโดยเกิดการ condense เอาน้ำออกนะครับ การ condense เอาการ condense นะครับเอาน้ำออกนะครับก็จะเป็นการเอ่อเอาเนี่ยพวก short polymer ใช่ไหมมารวมกับพวกของ unlinked monomer เนาะแล้วก็ condense นะครับ condense เอาน้ำออกนะครับเพื่อต่อพันธะกันเนาะเพื่อต่อพันธะกันให้สายของเราเนี่ยมันเกิด มันมีลักษณะนะฮะที่ยาวขึ้นกว่าเดิมนั่นคือตัวของ condensation นะครับ condense เอาน้ำออกเป็นการสังเคราะห์สารให้ยาวขึ้น หรืออาจจะเรียกว่าเป็น dehydration นะฮะ d d d คำว่า d d ก็คือการเอาออกเนาะ d คือการเอาออก hydrate hydrate ก็คือพวกน้ำเนาะ hydrate น้ำก็คือเป็นการเอาน้ำออกนั่นเองนะครับ remove water นะครับ remove ตัวของโมเลกุลน้ำนะครับ แล้วก็สร้างเป็นบอนด์ใหม่ขึ้นมา อีกปฏิกิริยาหนึ่งก็คือ hydrolysis นะครับ hydrolysis เนี่ยเป็นการ break down นะครับ polymer นะฮะ คือเป็นการเอาน้ำนะครับ เอาน้ำเนี่ยนะฮะเข้าไป lysis นะครับ เอาน้ำเนี่ยเข้าไป lysis ก็คือเอาน้ำเนี่ยเข้าไป break bond นะครับ เอาน้ำไป break bond นะครับทำให้ bond เนี่ยแตกนะครับ จากโมเลกุลยาวๆใช่ไหม ก็ถูก break นะครับทำให้กลายเป็นโมเลกุลที่สั้นลงนั่นเอง แบบนี้นะครับ เนี่ยเอาน้ำไป break พันธะเนาะ กลายเป็นโมเลกุลที่สั้นลงนะครับสองตัวนี้เนี่ยก็จะพบได้นะครับในพวกของมาโครโมเลกุลเนาะ การเชื่อมต่อพันธะ การสลายพันธะของมาโครโมเลกุลก็จะมีสองปฏิกิริยานี้เนี่ยนะครับเข้าไปเป็นองค์ประกอบหลักๆนั่นเองนะครับ ในส่วนของไบโอเอ่อไบโอโมเลกุลเนาะที่เราจะพูดถึงในคอร์สนี้เนี่ยเราก็จะมี สี่ ประเภทเนาะสี่ประเภทที่เราจะพูดถึงกัน มีคาร์โบไฮเดรตนะครับเป็นประเภทแรกนะฮะที่เราจะมาพูดถึงกันก่อนนะครับแล้วก็มีลิพิดนะครับมีลิพิดหรือไขมันนะครับแล้วก็มีส่วนของโปรตีนนะครับแล้วก็มี nucleic acid นั่นเองนะครับ